พ่อเฮ็ดหลุมไว้บ่ครับ
โอ้ยมันน้ำหลายพี่น้องนี่เด้หอยมันแผลขึ้นมา โอ้ยมันมาอยู่ข้างพะแยงโอ้ยพี่พี่มาเอาพี่ลูก
โอ
ย่างลงไปเลย้ลูก
ปลาคอหน่อยตัวนี้ครับพ่อสี่ตัวงามๆห้าตัวครับหกตัว
อยู่ข้างพะแยง สี่ห้าตัว
โอ้ยพ่อครับปลามันว่า ปลามันอยู่ใต้อันนี้ตัวครับนี่ผู้ดีๆพี่น้องเดี๋ยวเด้อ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 สิถ่ายปลารถให้เบิ่งครับนี่ครับปลารถเห็นบ่ครับ
นี่อยู่ข้าง พี่น้องเบิ่ง
เห็นบ่ครับพี่น้องเห็นบ่ครับ
สิบ่จับ
อ๋อครับ
สวัสดีครับพี่น้อง พ่อน้อยวันละออกไปยามโต่งกับลูกครับ เสือไว้ข้างถนนใหญ่นั่นแหละครับน้าบ่าวดอกเสือกับลูกพาเดี๋ยวไปเสือไว้ แต่พ่อน้อยก็เลยออกไปมีทันเลยไปขุดหลุมไว้เลยแล้วไปยามยามหลุมนำ หลุมก็เอ็ดหลุมคือเอ็ดดินนี่ดอกครับมีแนวจุกเจียวไป
อ๋อพ่อไปขุดหลุมไว้อยู่หม้องหั้นเพิ่มเติมแม่นบ่ครับพ่อครับอ๋อ
แม่นคนคนไว้ข้างๆล่ะน้าบ่าวว่าขุดหลุมไว้นี่เป็นอะไรหรอวะได้การแล้ววะน้าวะ
ครับ
ไปถ้าไปรุ่นนำกันเด้อครับพี่น้อง
เสียงกีโปมฮ้องเนาะครับ
เออมันเดือนนี้มันจิโปมันฮ้องอยู่แล้วลูกเพราะว่ามันตามฤดูกาลของมัน
ครับพ่อ
มันระหว่างไข่แล้วบัน
ครับ
มีหลายเอาไว้ให้มันไข่เสียครับว่าเราพูดกิน
<laughs> ไว้มันฮ้องสู่ฟังติครับพ่อ
เออพอได้ฮ้องก็ฟังต่อ
<laughs> ปะครับ มาฮอดโต่งแล้วเดะครับพี่น้องครับ เป็นนิ่งๆครับ
โอ้พอแล้วว่ามันระบืนนะมูนี่
ครับพ่อ
แต่มีท่านได้เบิ่งหลุมเป็นละเลยเนาะหลุม
แต่ว่าอ๋อพ่อเฮ็ดหลุมไว้บ่ครับ
โอ้ยมันน้ำหลายพี่น้องมันกระเหาะแล้วในเบิ่งห้อยมันบืนนอน
ครับ
<laughs> เตียนออกคือเก้าน้ำอบ่ <laughs> นี่เด้ห้อยมันแผลขึ้นมา มันกระโดดออกคือเก่าแล้วลูก
ครับพ่อ
อืม โอ้ยมันมาอยู่ข้างพะแยงโอ้ยพี่พี่มาเอาพี่ลูก พอดีละหั่นน่ะเห็นบ่ไปแยงพี่น้องเบิ่ง
โอ
ย่างลงไปเลย้ลูก
ปลาคอหน่อยตัวนี้ครับพ่อสี่ตัวงามๆห้าตัวครับหกตัว
อยู่ข้างพะแยง สี่ห้าตัวบ่
โอ้โอ้พี่น้องเบิ่งนะครับพู้นน่ะ
มองนี่นี่ห้อย
พู้นน่ะตัวนี้ก็ยังอยู่นี่ครับโอ้ย บ่ต้องเข้าโต่งให้ยากพี่น้อง อยู่ด้านข้างนี่แหละครับ <laughs> แม่นครับ
อยู่ข้างนี่เสยบ่ลูกเดี๋ยวพอเราจับเอา
จับเอาเลยครับพ่อครับ
อืมมันโดดมาอยู่แนวนี้เนาะ
แม่นครับ
อีกตัวนึงอยู่
สองตัวนี้ครับอยู่หม้องนี้ต้องเห็น
ปลาคนน้อยพองามๆนะครับพี่น้อง
พ่อม หมกแซ่บๆครับพ่อ
สี่ห้าหกตัว เนี่ยโอ้ สักตัว
<laughs>
มาโดดเฮาพี่โดดเฮาหลุมเป็นน้ำ <laughs> โอ้ยจับมาทางนี้พี่น้อง จับเสื้อคู่เลยละ เสื้อถังสีเลยละ
ตัวนี้
เปิดบานจังห้อยมันยังระโดดอีกแล้วเนาะ
ครับ
เนี่ยเอา ไปทางนี้นะ
มีอีกตัวหนึ่งบ่จุดแทนคุณคุณ
เอาลุกมือเขาโอ้พี่ พอเอาแล้วตัวอยู่หันนะ
อ๋อครับ สองเบิ่งปลา
เป็นเลยเนาะอยู่ใส่อยู่ตรงมันเฮาบ่ลุก
ซ้อหน้า ตรง
เบิ่งแถวนี้เดี๋ยวมีบีนบ่
สังเกตการณ์เหมือนกันครับ มีปลาหยังซ้อบ่ครับ มันก็สิตื่นนั่นแหล้วเนาะ มีแต่ปลาน้อยปลาหยังมันมาวน
พวกมันไปเฟออยู่น้ำพายแยงพวก
ก่อนหน้านี้แต่มาตอนยามกลางวันนี่เห็นปลา โลดโตบักใหญ่ครับพ่อ
ยามกลางคืนมีค่อยลงปลารถลงกลางเงินตัวลูก
โอ้แม่นบ่ครับพ่อ
เออ
เห็นปลาโลดซ้ออยู่หน้าแบบโตบักใหญ่แหมแต่ว่าโอ้
ยามเงินปลารถลงมา
จั่งใดจั่งสิเอามันได้ นี่ครับเส้นถนน ใหญ่ครับนี่ครับ
อืมมีทันเลย มันมาเฟยอยู่หน้าผาแยงไปละพี่น้อง แถวป่าหญ้ามีใดบ่ลูกแยงบ่ลูก มันน้ำเหมาะมีคันลงน้ำเหมาะลงจักหน่อยละโดดอยู่นะ ได้ปลาหกเจ็ดตัว
ในโต่งนี่คือเราก็บ่เอาเลยติครับพ่อครับ
เอาอยู่พอละเบิ่งอยู่เดี๋ยวมาเบิ่งตัวนี้ก่อน
อ๋อเบิ่งข้างนอกก่อนเนาะครับ
เนี่ย เช็คเบิ่งข้างนอกก่อนนั่นนั่นน่ะโอ้ยแม่นละเนาะโอ้ย
<chuckles>
ว่ามันป่า
ตอนนั้นต้องก็มากับทรายก็มันก็ นำหมู่นี้แหละครับพ่อ มีหยังซ้อบ่ล่ะบ่มี
ปลาเขาน้อยตัวนึงลองเลงลองเลง
โอ้ นี่เด้ปลาข่อน้อยครับ
น้อยเลย
นี่ก็น้อยโพด อยู่หม้องไฟต่ำล่ะครับพี่น้อง
ก็ติดปลากระดุกกินดีเลย
ปลามันสิบืนข้ามฝั่งหม้องนี้เนาะครับเนาะ สองฝั่งนี่
ก็คิดว่าจะหันน่ะลูกมันมีทันมา
ครับ ข้าวนานี่ยายรุ่งงามคักเดะครับพี่น้อง ถ่ายให้เบิ่งตั้งแต่ตอนกลางวัน
มันใจ
แล้วล่ะครับ
โอ้เด็กการรู้เขากัน
ย่าง เอ้ย พ่อครับมัน มันมีตรงหนึ่งอยู่พู้นบ่ครับ
อืม ก็ส่งปลาซิวอัน
อ๋อ ตรงปลาซิว
เออแต่ละเฮาส่งปลาซิวปลาใหญ่ก็มีจักเบิ่งซะก่อน
อ๋อ
นี่เด้หยาบหยาบอยู่ปลาซิว
ครับ
แต่ว่ากลางคืนไม่ค่อยลงก็ดอกดอกปลาซิวมันละลง ยามกลางเงิน
<coughs>
มื้ออื่นมีคักมื้ออื่น นะ
น้ำมันก็บ่ค่อยไหลแล้วเนาะครับ
ยังมาฟัง
เห็นบ่พี่น้อง ปลายามกลางคืน
นี่เปิดให้พี่น้องมันจังหน่อยกันนะตรงผาแยง ที่
โอ้
นี่ละปลาซิว ยัวยัวยัวมื้ออื่นยังเอาเนาะเฮิมอยู่นี่ละปลาซิวพอวะ
ครับผม พอกระเทินครับต้องว่า
เออมื้ออื่นเช้าสายๆจังน้อยเราจังค่อยมาเอา
มันพอกระเทิน พู้นน่ะ โอ้โฮ ได้การอยู่ครับคันแม่นมื้ออื่นนี่
ก็มีน้อยเด้ แต่ยกแข็งๆเด้อพอ
ครับ อ๋อ ๆ มันจั่งเพิ่นบ่ให้ยกเนาะครับเนาะ
เออ
คันเอาก็คือเอาเลย เห็นยายลุงเว้าสู่ฟังครับ
แม่น <laughs> เออ
ก็เราเบิ่งซื่อซื่อ
เบิ่งซื่อๆเป็นเผลอ
แม่นครับ โอ้ย พ้อครับปลา มันว่าปลามันอยู่ใต้อันนี้ตั่วครับนี่
โอ้นั่นน่ะปลารดกำลังมา
อู้ นี่ๆพี่น้องเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ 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 สิถ่ายปลารดให้เบิ่งครับ
นี่อยู่ข้างกอเขา
นี่แหละครับพี่น้อง
เอาเข้าไปเคอะๆเลยลูก
อึ๊บ นี่ครับปลารดเห็นบ่ครับ
เอาพี่น้องเบิ่ง
เห็นบ่ครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ ปลารดนี่แหละครับ
งาม
มันอยู่จั่งซี้ล่ะครับ เบิ่งเด้อครับ โอ้
มันละลงย่ำกระเงียนมื้ออื่นบ่สนปลารด
เบิ่งครับ
แต่ก็มีแน่นอนนะมันแห้งไปเรื่อยๆอาจละไหลลงกลางคืน
อ๋อ เห็นบ่พี่น้องปลารดยามมื้อคืนครับผม
โอ้ตัวงามเนาะ
ตัวงามพ่อตัวงาม
เอาเขาไปโซ่หมู่เพิ่นมา
ไปแล้ว
<laughs> ไปไปเบิ่งใส่ น้าบ่าวเสื้อใส่ไว้ที่หลังนึง
ครับพ่อ ย่างไปเบิ่งไซครับผม
บ่ได้เอามาเด้น่ะ
ไฟใหญ่ลุงครับ
ไหลไหลอยู่เฮาไหลบ่แห้ง นี่เด้ใส่น้าบ่าวเพิ่นเสื้อไว้
หึ ปลาหยังลอยมาไต่ไซบ่หั้นบ่หั้นหนึ่ง
ปลาน้อย ปลากระเดือด
มันแม่นบ่ปลากระเดิดบ่ครับพ่อ
มีท่าน มีปลาเดือดจักตัวเด้ เวลา ไว้นี้ละมื้ออื่นยังยามนี่ก็ได้ ให้มันค่อยเฮากลางคืน แต๊กแต๊ก
เอาคือปิดไว้ครับพ่อ คือสิเข้าทางไหน
ฮะ อะไรอะไรก็ลูก
คือ คือปิดไซไว้ คือสิเข้าทางไหนได้
นี่หูมันอยู่หลุมบ่ได้ลูก
อ๋อ
เออ ใส่สองง่าตัวนี้
อ๋อ
ลงกระทือหึ้นกระทือ นี่งามแล้วอยู่ซึ่งนี่แหละลูก
อ๋อ
แล้วก็ขาหึ้นก็อยู่ด้านข้างลูกมันละเป็นขาหึ้นขาลง
อ๋อ
อันนี้
ๆ ๆ ๆ
กินทั้งหึ้นทั้งลง ทั้งหึ้นทั้งล่องละนี่
ทั้งขึ้นทั้งล่อง
แม่นลูกสองประตูเลย
อ๋อ
มาลายเลยได้หมด
คิดพ้อแล้ว คิดพ้อแล้ว
<laughs> ใส่ของใส่ก็ลูกใส่เสื้อผ้า
ครับผม มันสิมีหม้องนี้หม้องหนึ่ง
เออแม่นแต่เก้าพอเสื้ออีหลองจะแล่นอุ้ย ได้การอยู่เด้แต่มันมีได้ใช้แต่ถึงละว่ามันมีได้ค่อยได้มองซื้อเพราะก็เลยมีซื้อมาซื้อ เดี๋ยวหานั้นก็จึงซื้อมาจากอัน
ครับพ่อ
เบิ่งอยู่หน้าท่ามเฮาก็มีได้มองซื้อซั่นเนาะ นี่ละซื้อเป็นทางเป็นไรเดี๋ยวนี้ละยามเดือนหกเดือนนั้นฟ้าเฮือนก็คักด้วย ซื้อไว้น้ำห้องน้ำไหลเนาะ โอ้ข้าวเจ้ากัน อย่างดี
อันนี้ข้าวจ้าวบ่ครับพ่อ
แม่นลูกข้าวเจ้า
เบิ่งจั่งใดข้าวจ้าวข้าวเหนียวนี่ครับ ต้องคือเบิ่ง
มัน
เม็ดใหญ่มันถอกเร็วแท้
ข้าว ข้าวเจ้านี่เม็ดเม็ดน้อยเรียวงามและสีมันก็ สีขาวๆสีคือข้าวเจ้าหรอกไปลูก
อืม
เออ
<laughs>
แต่ผมเป็นข้าวเจ้าอย่างนั้นน่ะ เป็น
นั่น
ยังไงบ่เนาะเบิ่งกันนะเอาตัวนี้มันคือออกมาหนูนี่ลูก
ใส่ครับพ่ออุ้ยอุ้ย
แสดงว่ามันมาทางนอกนี่เนี่ยปลาเข็งหั่นดิ ลอยลองลอง เดี๋ยวเบิ่งกัน ใส่นะบ่าว
สองตัวครับพ่อสามตัวนะครับ
โอ้หลายตัวอยู่นี่เนาะโอ้ยมาพอละงมหมอซั่น
สี่ตัวด้วยครับ
อืมมันมันร้องมานะแล้วมันคือมาแนวนี้วะ โอ้เรียบร้อย จับภาพสองพี่น้อง
ภาพสองจับปลาสองมือครับพ่อ
โอ้ ปักมือตัวนี้มันมากระลิงเขากับอัน พ่อครับพี่น้องพุ่นนะ นี่ปลาเข็งน้อยครับพี่น้อง เดี๋ยวเสือกันเลย เอา
เอาหนึ่งก้อนกันเลยครับเนาะ
มีกับพี่น้อง เออเอาไว้สันนั่นแหละลูก ที่เลยละ
ยังอีกสองตัวครับพ่อ
โอ้คือ มันร้องมาเลยวะมันคือมาแล้วนี่
พ่อแม่พี่น้องสิอยากได้เสียงรถจะน้อยครับ
โอ้มัน มันผิวหรือมาดูเบิ่งกันเด้อ
โอ้มันฟิวไปพุ่นละ
เดี๋ยวเบิ่งว่ามันเป็นลักษณะเลย หรือว่ามันโหออกมาได้ใส่ก็มีแน่ดอกพี่น้องเบิ่งกันเด้อ ตรวจสอบเบิ่งดีๆก่อน มีแนวเฮาแนวถือบ่ล่ะ หลอบใส่เฮานี่ก็ได้ โอ้นี่มันเป็นหูหาดอยู่นี่ได้นี่ แต่นั้นเราว่าน้าบ่าวเราว่าเบิ่งในเด้อมันมีหูหาดอยู่เด้อ ได้แนวถือบ่ลูกเบิ่งกันถือหลายพออย่างเรา
อืม
มีแน่อยู่บ่ อืม คือมีหลายไปเลยวะ
บ่ปานใดเดะพ่อ
บ่
แต่ว่านี่มีปลาเข็งครับนี่ปลาเข็งปลา
เอาโลดเนาะมันได้ยามละ
เอาโลดครับพ่อไหนๆเราแล้ว
ได้ยามแล้วต้องเอาคือเขา
ครับ
มันมีพิสูจน์ คือจะรู้เนาะเดี๋ยวเด้อ
ตอนนั้นก็ใส่ดึงปวดเลยนะครับ ต้องเอาขี้ตมอัดไว้นำพร้อมให้มันเข้าแต่ตรงทางเดียว
อืม นี่
ฮึบ
สีเหลือง นี่
อุ้ย
ปลาเข็งตัวนี้ปลาเข็งน้อยปลานี่ละ
ปลาเข็งปลา น้อยครับ
เอ้าแต่เราพอได้เยอะแล้วตื่นเดียว พอได้มกอยู่ละมัน ก้นมันมีหาดสลุ
บ่ครับผูกไว้ครับแกเอาท่าทางก้นครับ
ไข่ยุสน เอ๊ะปล่อยให้มันลงมาตรงนี้ นี่แต่ผลงานเขา
นี่แหละครับพ่อ
แสดงว่ามันลงยามกลางเย็นได้ป่า
โอ้ยังกระเว้นหลากหลายเลยครับพ่อตอนเมากับไส้ครับ
ยามคืนมันยังยังหรือว่ามันรอ ตาเผือเฮารอบดึกนี่ก็มีแน่ อืมแบบนี้เนาะ โอ้ นี่ละคนละ
โอ้มันหัวหม้องนี้ครับ
มีได้กุ้งบ่ลูก
กุ้ง บ่ครับพ่อ
ได้เลยเอาไปสักคนละ
ได้น้อยได้หลาย ผสม
ได้พอมกอยู่ละมั้ง
กันไปครับ พอได้หมกอยู่เดะครับปลาข่อน้อย
อันนี้เออเอาพอได้ได้มกตองนึง
หลายตัวอยู่เดะครับพู้นน่ะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งติล่ะครับ ปลาข่อน้อยปลาเข็ง แต่ว่าก็ ปลาโต่งมันก็ต้องหลายกว่านี้เนาะพ่อเนาะแต่ว่ามันก็นี่ครับ
<laughs> เออมันเป็นแล้วแต่จัง
หาอยู่หากินมันก็มี ตอนได้ตอนบ่ได้ครับ
แล้วแต่จังหวะมัน แน่นอนเลยเด้
อันนี้คือเขาเขาเอิ้นว่าปลาขึ้นหรือปลาลงนี่ครับพ่อครับ
ปลาลง
ปลาลงปลาลงนี่มันสิลงไปไสนี่ครับ
ลงไปหาบวกหาน้องทางเลิกได้ลูก
อืม
คือเวลาปลาขึ้นขึ้นจะบวกเลิกไปหาอยู่แถวเลิก
อ๋อขึ้นจากเลิก
ขึ้นขึ้นไปอยู่แถวหน้าโน่นไหมลูกบัดนี้เราลงห้อมหน้าร้องตรงที่มองเรือน้ำมีแห้ง
โอ้เลยลุ่มๆพร้อมที่ไปแบบ
หาบวกหาว่างคนเนาะ
ไปพัก อาศัยแบบถาวรแบบโดน
ที่แรกคือขึ้นมาดินมาเที่ยวมาหากินข้างเทิงสักวันบัดนี้ก็จะกลับบวกกับวัง
โอ้ ครับ
บวกวังขึ้นไปพุ่นแล้วหนองใหญ่ๆเลิกๆทางลุ่มพุ่นละเป็นหนองสะหนองเลยเคยอยู่มุมปีพุ่นละ
ครับผม
ช่วงน้ำออกมาใหม่เนี่ยมันก็ขึ้นไปหาอยู่หากินเทิงโน่นเทิงเลยไปละบัด
พ่อพ่อครับมีมีปลาเข็งติดอยู่หั่นพ่อพ่อ
ที่เลยลูก
นะครับ
ย่างตัวเดียวนะ
ตัวเดียว
เออไว้
เอาไว้นี่แล้วนะครับ
ไว้ล่อหมูเลย
รอมื้ออื่น
แต่ว่าตัวนี้พอละปินลงได้เลยแล้วดี
<laughs> เราได้มัดแล้วบ่เป็นหรอกครับเอา
ต้องเอาแนวมาอุดสักก่อน มันก็ออกนี่
เราก็เอามันไว้ข้างเทิงก็ได้บ่ครับพ่อ
มีได้ลูกมันก็เพิ่นคือเก่า
เพราะว่า ปากอืม
ก็แต่ว่าอัดแล้วเขายังเอาไว้ทางเทิงไง
ครับ
เอานี่ละหมอ
นี่แหละครับหาอยู่หากินยามมื้อคืนก็สำบายไปอีกแบบเด้อครับมันบ่ร้อนครับผม แต่ว่ายามกลางวันก็บ่ร้อนดอกครับช่วงนี้มันอากาศครึ้มๆครับ
ยัดเท่านี้แหละพี่น้อง
เดี๋ยวให้พ่อเดี๋ยวให้พ่อน้อยแต่งตรงไว้ก่อนนะครับเด้อ มื้ออื่นเดี๋ยวสิหาได้สอนไส้มายามอีกครับหามันเต็มตรงนี่โอ้ยขาดบ่ถึงในเรา
เดซื้อดีๆกันเด้อพี่น้องจ้ะ
เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องพ่อน้อยแต่งตรงไว้เรียบร้อยแล้วครับ
มองนี่ดีๆก่อนครับอย่ามันต่ำเพิ่นเนาะ
อ๋อ
จิกไว้นี่ละ ตัวช่วย <laughs> ไอ้แนบหลองเขาไป อืม ฮะ พกพาสากก่อนเด้อพี่น้องบ้าน
กันหมากันแมว
เอออืม มากันแมวมันมากัดนะ
หมาแมวมากินปลาดิบมันสิเป็นขี้กระตือคักอยู่เนาะพ่อว่าพ่อว่าบ่ครับ
เสียงมองนี่ก็ได้มันก็จะ เป็นสัญชาตญาณของสัตว์ป่า <laughs> เออ
สัญชาตญาณหาอยู่หากินสัตว์ป่า ไป
จังว่ามันละจักกินยาระบายดีบ่เพิ่น
<laughs>
ยาระบายมันมันมีนั่นละพวกหญ้าพวกเลยเป็นสมุนไพรไหมลูก
ครับ
ไปกินแล้วมันก็ละทายออก
มียาระบายกินยากินหยัง
สัญชาตญาณ
ไป เดี๋ยวไปสิไปสรุปผลอยู่บ้านให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกทีหนึ่งครับผม
กลับบาทเด้อครับพี่น้องบาทนี้
กลับบ้านก่อนครับ มาฮอดบ้านแล้วเด้ครับพี่น้อง เห็นดวงจันทร์บ่ครับ เบิ่ง เดี๋ยวให้ชมผลงานครับผม
มาขอเชิญนะได้ครับพี่น้องดีผลงานได้แรงนี้ก็ได้
เอ้า
อ้าวไข่เค็มเป็นเพลเลยดิ เจอเดี๋ยวก็ไปโซนิกบ่
ปลาคอประมาณหกเจ็ดตัวครับ
สี่ห้าหกเจ็ดตัวเนาะปลาปลาเข็งสี่ห้าตัวหกตัว
ปลาเข็งประมาณหกตัว
พอได้อยู่ได้กินอยู่แล้วครับมกน้อยนึงครับ ครับคลิปนี้กับฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับผมจะอยู่ในประเทศตั้งประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับ ผมพ่อน้อยซอยเดิมกับลูกเขยครับออกไปยามโต่งยามใส่ครับแรงนี้ได้เท่านี้แหละครับผมหาอยู่หากินครับผมพอได้อยู่ได้กินครับก็มีถือว่าได้หลาย ขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณครับ พอถือกล่องกับทำข้าวนะครับ ขอบคุณครับ